By
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขอเคียงข้างเพื่อก้าวต่อไปกับคุณในทุกการเปลี่ยนแปลง Forward Your Challenge
Forward your challenge นะคะ มีอะไรที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง เราจะต้องผ่านมันไปให้ได้กับคุณผู้ฟังจะช้าหรือจะเร็วอาจจะลำบากอึดอัดใจบ้าง แต่ในทุกวันมีการเปลี่ยนแปลงให้เราเรียนรู้เสมอ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่เขาบอกว่า เวลามันผ่านได้อะเราก็จะพูดว่าการเปลี่ยนแปลงมันดีเสมอ แต่ช่วงที่มันเจอปัญหาใหม่ๆอะตอนแรกมันจะบอกว่า เบื่อความเปลี่ยนแปลงจังเลยเว้ยอ่ะจริงป่ะเราต้องพูดความจริงคุณผู้ฟังกว่าที่เราจะพูดคำว่าการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันดีเสมอแหละ มันต้องผ่านชีวิตมาสักพักหนึ่งอ่ะและการเปลี่ยนแปลงแล้วมันใช้ใช้เวลาแล้วมันดีขึ้นจริง ๆ ถูกไหมในช่วงต้นๆของการเปลี่ยนแปลงฉันเกลียดความเปลี่ยนแปลง มันก็มีคนพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะ ก็อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเหมือนข้อความของคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้ที่บอกว่าอื่นๆกันแล้วเมื่อกี้ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ขอบคุณที่ตอบมาว่าดีขึ้นบ้างแล้วได้ระบาย มีครอบครัวช่วยให้ยิ้มเวลาที่กลับบ้าน มีแรงสู้กับปัญหา แม้มันจะยังหาทางออกไม่ได้ในตอนนี้ก็ตามแต่จะสู้ต่อไป ก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่า ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะเอาว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเวลาเรามีคนที่ support เราไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนและเป็นใครก็แล้วแต่แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาส อี เอฟ เอ็ม เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ด้วยความยินดีอะไรที่พอจะทำให้กันได้อ้อมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่ง เมื่อกี้นะคะอ้อมเปิดเพลงแรกไปคือ Proxy ถูกไหมคุณผู้ฟัง อ้อมเริ่มต้นชั่วโมงที่สองของอ้อม แล้วก็เพลงก็คือคนไม่คุย แล้วก็ได้หันไปเห็นใน Twitter นะ อันนี้เขาแจ้งมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า นาทีที่แล้วละ วันนี้เขามีโปรโมทภาพยนตร์ของเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าจำนวนน้องๆของเขาเนี่ยก็จะลดลงนิดนึง เพราะว่าล่าสุดนะคะโชกุนมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทำให้ไม่สามารถร่วมเดินสายได้อะเห็นก็อัปเดตกันสักนิดนึง แล้วก็ตอนที่คิดถึงแต่เพราะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปิดท้ายที่เจ้าชู้นะคะ ก็นั่งวันนี้เวลาที่เขาเรียกอะไรอะเวลาอ่านนู่นอ่านนี่เห็นอะไรแล้วก็จะนึกถึงคุณผู้ฟังเหมือนกันนะว่าแบบเออ คุณผู้ฟังรู้เรื่องนี้หรือยังหรือบางคนอาจจะแบบเออเรื่องนี้เรายังไม่รู้เลยเออหรือเรื่องนี้เรารู้แล้ว ก็คือคุณผู้ฟังจำได้ไหมคะว่า สักอาทิตย์ก่อนที่เราพูดกันว่าอีกหน่อยไอ้เครื่อง ซี ดี เอ็ม อ่ะคือที่ฝากเงินใช้บัตรใช่ไหมฝากเงินอยู่ๆเขาก็จะให้เรากลับมาใช้บัตรไม่บัตรเดบิตบัตรอะไรก็แล้วแต่ต้องเสียบบัตรเสียบบัตรแล้วก็เสียบบัตรถูกป่ะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ปรากฏว่าวันนี้อ้อมเห็นข่าวนะคะเขาเลื่อนแล้วนะคะ ไม่ใช่เลื่อนช่องเสียบบัตรนะคะ เลื่อนบังคับการเสียบบัตรฝากเงินก่อน เพราะแบงค์เนี่ยจะไปนัดถกกันอีกทีกับปปงอ่ะ เหมือนโยนหินถามทางเหมือนกันนะพอประกาศพุ่งออกมา เอ้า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 อ้าวพักก่อนแป๊บนึงเออก็โอเคคือบางทีเราอาจจะคิดว่าทำไมไม่คิดกันให้เรียบร้อยก่อนวะแล้วค่อยออกกฎแต่อีกแง่นึงถ้ามองกันอ๋อแต่อย่างน้อยพอมีเสียงคัดค้านก็ยังฟังไงก็ยังรู้สึกว่าอ๋อมันไม่สะดวกอย่างไรหรือเปล่าก็ออกมาเป็นว่า ตอนนี้เขาใช้คำว่าแบงก์ชงเลื่อนบังคับใช้เสียบบัตรนะคะยืนยันตัวตนผ่านฝากเงินเครื่อง ซี ดี เอ็ม ออกไปก่อนนะคะเพราะว่าการถกเนี้ย มันก็ต้องไปรอบต้นเดือนพฤศจิกาชี้การทำงานต้องราบรื่น ลดผลกระทบผู้ใช้บริการในขณะที่แบงก์เองอีก สองสาม แบงก์ก็อาจจะต้องบอกว่าการจะทำแบบนี้มันต้องลงทุนพัฒนาระบบเพิ่มทดสอบการใช้งานอาจจะต้องใช้เวลาอีก สามสี่ เดือนก็ไปคุยกันให้เรียบร้อยแล้วก็หาทางที่จะดูแลผลประโยชน์ของประชาชนแล้วก็อุดช่องโหว่เพราะว่า ประชาชนก็คือ คนในประเทศนะคะหนึ่งกับสองประชาชนก็คือลูกค้าถูกไหมลูกค้าของแบงก์ต่างๆซึ่งต้องการได้รับความดูแลที่สะดวกสบายและปลอดภัยง่ายต่อการใช้งานแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องปลอดภัยด้วยนะคะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าธุรกรรมบางทีบางทีเป็นไปทำแล้วมันก็มีความไม่น่าเชื่อถือบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะอ่ะนั่นก็เป็นเรื่องธุรกรรมหนึ่งส่วนอีกเรื่องนึง ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็ถ่ายดูแล้วเขาบอกว่ามันอันนี้เป็นเป็น Twitter ของ Bright ที วี เขาก็โพสต์นะบอกว่ากฎหมายยืมเงินรู้หรือไม่ ยืมเงินเกิน สองพัน บาทสามารถแคปแชทแล้วก็ฟ้องได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนที่ยืมเราเกิน สองพัน ขึ้นปุ๊บ มันจะเสียเพื่อนกันที่เงิน สองพันหนึ่ง บาทเลยเหรอคือเกิน สองพัน แล้วฟ้องได้นะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าก็ให้ระวังนะคะก็สามารถใช้แชทยืมเงินหรือสลิปถือเป็นสัญญาและหลักฐานได้แล้วนะจากที่ผ่านมาคุณอาจจะยืมแล้วก็ไปกล่างว่าไหนหลักฐาน หลักฐานแชทใครก็สร้างได้แต่ถ้ามันมีหลักฐานการโอนจริงๆขึ้นมาเพราะว่าเวลาโอนใช่ไหมมันมีสลิปใช่ไหม อ่าอันเนี้ย ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเอาจริงๆถ้ายืมเขาว่าอย่าเหนียวหนี้คุณผู้ฟังยืมแล้วต้องคืนขอมันก็อีกเรื่องแต่ยืมต้องคืนเด้อนะคะก็ลองดูกันไว้ละกันนะคะรู้ไว้บางทีมันเป็นกฎหมายเหมือนเล็กๆน้อยๆแต่มันมีประโยชน์ในอนาคตก็ได้นะ
E F M Fandom Live.
ร่วมส่งความฟินโดย สินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต
เจอกันนะคะศุกร์นี้ค่ะคอปเตอร์คิมมอนนะคะศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามเวลาของเราคือสองทุ่มครึ่งไปจนถึงสี่ทุ่มเปิดหมายเลขเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปเชิญเลยด้อมนี้ก็มาเปิดมันทุกด้อมค่ะมาร่วมส่งความฟินไปด้วยกันทุกวันศุกร์แบบนี้กับสินเชื่อบุคคลธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยสำหรับคนมีเครดิต แอดไลน์เลย แอท ซี ไอ เอ็ม บี Personal Loan นะคะ
E F M Fandom Live.